สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมค่ะ พร้อมกับประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 8 ค่ะ ไปเช็คกันนะคะว่าพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงและสีเหลืองอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคน ฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวกำลังปานกลางจากจีน ลงมาปกคลุมภาคอีสาน อุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ 2-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ส่วนแนวปะทะที่เกิดฝนในวันนี้นะคะ ยังอยู่ในแนวภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ ระวังลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ด้วยนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไป พร้อมกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับนี้เป็นฉบับที่ 8 นะคะ เรื่องพายุบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบในช่วงวันที่ 13-14 มีนาคมค่ะ ในวันที่ 13-14 มีนาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ และในขณะที่ประเทศไทยนะคะ มีอากาศร้อนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนในวันนี้นะคะ พื้นที่สีแดงทางภาคเหนือ อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และตากค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสาน บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย และนครราชสีมา ภาคกลาง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้วันที่ 14 มีนาคมนะคะ พื้นที่สีเหลืองค่ะ อยู่ที่ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และสำหรับเกษตรกรค่ะ ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย